สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong มาวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆ ที่จะมานำเสนออีกแล้วครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่เว็บไซต์นะครับ ilovepdf นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ได้นำเสนอเกี่ยวกับการลดขนาดไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลดจากขนาดไฟล์ประมาณสักเกือบๆ 28 เมกเหลือ 4 เมกกว่าเท่านั้น ใครสนใจไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูการ merge PDF หรือว่าการรวมไฟล์ 2 ไฟล์เข้าด้วยกัน มาดูครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็มาที่นี่เลยครับ ilovepdf.com เว็บไซต์ชื่อสั้นๆจำง่ายๆนะครับ จากนั้นที่เมนูนี้เลยครับ อันนี้ยังอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ไม่ได้เข้าไปไหนเลย ไม่ได้ล็อกอินด้วย เขาบอกว่าฟรี 100% ฉะนั้นก็แต่ถ้าเราล็อกอินมันอาจจะมีสิทธิพิเศษอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเข้านะครับ พอดีใช้ตรงนี้ได้ก็ใช้เลยmerge PDF นะครับ ไปลองใช้ดู select PDF file เราก็จะไปเลือกไฟล์ของ PDF นะครับ ที่เราจะควบรวมกันละกัน ผมจะลองรวมไฟล์เป็นคู่มือใช้งาน Orbit Connect Center แล้วกัน 2 ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้กับไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ Open ครับนะครับ สังเกตนะครับ ไฟล์นี้จะอยู่ก่อนนะครับ 70 หน้าอยู่ก่อน 24 หน้าอยู่ที่ 2 นะครับ จากนั้นผมก็ merge PDF เลยครับ ปุ๊บ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกรวมแล้ว แล้วมันก็กำลังส่งไฟล์ไปให้ผมด้วยนะครับ นี่ 13 เมกนะครับ จากเมื่อกี้ไฟล์นะครับ ไฟล์มีขนาดเท่าไหร่นะ 9 เมกนะครับ กับ 4 เมกดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะได้ไฟล์เป็นยังไง ตัวนี้นะครับ ขนาดไฟล์ 13 รอไฟล์ดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์แรก 70 หน้า ผมขอรวบรัดเลย ไปที่หน้าที่ 70 ปุ๊บ นี่ครับ จากนั้นพอหน้า 71 ปุ๊บ ก็จะเป็นไฟล์ที่ 2 นะครับ เอามาต่อกันเลยนะครับ รวมเหลือไฟล์เดียวนะ รวมเหลือไฟล์เดียว อันนี้ไม่ลดขนาดไฟล์ ฉะนั้นจาก9บวก4ก็จะเป็น 13 เมกนะครับไงครับ สะดวกครับใช้งานกรณีที่เราอาจจะแยกกันทำงานแล้ว อย่างเช่นคู่มืออะไรเงี้ยนะครับ และต้องการเอามารวมเป็นฉบับเดียวหรือไฟล์เดียวกัน ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ไปรวมกันได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ที่ ilovepdf.com โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ